วันนี้กูจะใส่เสื้อสีอะไรผูกไทไหมมันคือ เงื่อนไขแม่งเยอะชิบหายเลยเยอะเลยถ้าว่ากว่ากูจะออกไปข้างนอกเนี่ยแล้วกูออกไปนี่กูจะไปตักบาตรด้วยหรือเปล่าโอ้โหมันวุ่นวายเช้านี้กูจะกินก๋วยเตี๋ยวดีกินข้าวกะเพราข้าวขาหมูข้าวมันไก่ วุ่นวายหมดนี่คือสิ่งที่ พอเรามาทำอานาปานสติพิจารณาลมหายใจเข้าออกยุบหนอพองหนอเพ่งกสิณอะไรจน มันไม่เกิดเพราะว่า มันวุ่นวายสมถะมันไม่สมบูรณ์ ไม่เหมือนพระมันไม่มีปัจจัยพวกนี้ พระคราวาเนี่ย ทุกคนก็มีวิธีคิดหลวงปู่ก็สอนบอกว่าให้ใช้ สติจับอย่างเดียวสติจับจิตอย่างเดียวก็คือให้มี consciousness มีความรู้สึกตัวตลอดว่ากำลังทำอะไรอยู่แม้แต่ทำสิ่งที่ไม่ดีก็ให้รู้ว่าทำอะไรอยู่แต่นี่ปัญหาก็คือว่า เรารู้ใช่ไหมทุกคนอยากขึ้นสวรรค์ทุกคนอยากไปพรหมโลกทุกคนอยากไปนิพพานแต่ทุกคนไม่อยากตายซึ่งมันเป็นไปได้ไหมล่ะมันเป็นไปไม่ได้ แล้วทุกวันนี้เนี่ยเราพุทธศาสนาสอนให้เราเนี่ยเพราะอะไรเพราะต้องการสอนให้เราเนี่ยไม่กลัวตาย เราจะไม่กลัวตายได้ยังไงเราต้องเข้าใจความตายความตายให้อะไรกับเราตัวความตายเนี่ยมันไม่น่ากลัว แต่ตัวความตายเนี่ยมันมีผล feedback กลับมาเยอะเลยเช่น เรารักลูกรักเมียรักกิ๊กรักรถรักเครื่องเพชรรักกระเป๋าเอเม่ จระเข้สีขาวใบละ 1.5 ล้านเนี่ยคือตายไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมา มี sense of belonging มีความสำนึกเป็นเจ้าของกับสิ่งเหล่านี้ได้มันไม่มีตัว sense of belonging มันไม่มี obsession ก็ไม่มีนี่คืออะไรนี่ก็คือสิ่งที่ความตายมัน feedback ให้กับเราแต่ตัวความตายไม่น่ากลัวเราทำไงให้มันเข้าใจเราต้องเข้าใจตัวความตายก็คือ เราต้องตัด obsession พวกนี้ให้หมดเลย ตัดนิวรณ์ให้หมดมันไม่มีไม่สนใจ มีกูก็ใช้กูจะตายกูก็ปล่อยวาง กูไม่เอาจิตไปจับแต่กูเอาสติจับจิต สติที่จับจิตนั่นหมายความว่าจิตมันขาดตรงไหนขาดก็คือตายอ่ะจิตแม่งแตกดับไม่ใช่แตกดับจิตมันตายอ่ะมันย้ายที่เมื่อไหร่คุณก็รู้ว่ามันย้ายที่เพราะสติคุณจับอยู่กับจิต ในขณะที่มันย้ายที่คุณก็มันไปเนี่ยคุณไม่ต้องไปใช้เวรใช้กรรมเพราะว่าสติคุณจับจิตไปตลอดจิตมันไม่หลุดลอยไปคุณก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ทันที ก็ไม่ต้องไปใช้เวรใช้กรรมก็เหมือนกับว่าคุณไปประกันชั้นศาลคดีความมีอยู่ประกันบนชั้นศาล แล้วคุณก็จับที่ไปเรื่อยบ่อยๆบ่อยๆจนทั้งสุดท้ายเนี่ย จิตมันก็แตกดับไปเองคุณก็เหลือแต่ตัวสติเฉยๆตัวสติตัวนี้ก็คือไม่มีเวลาควบคุมมันไม่ได้สติก็เข้านิพพานอย่าถามพระนะพระตอบคุณอย่างนี้ไม่ได้นะไม่มีทาง พระก็ไม่ถึงขั้นตอบคุณไม่ได้คุณไปถามพระว่าอะไรเข้านิพพานเขาตอบคุณไม่ได้ ถึงจุดนั้นเนี่ยวิญญาณมันแตกดับ เหลือแต่ปัญญาปัญญาก็ไม่เอาทุกข์ก็ไม่เอาสุขก็ไม่เอานะครับ เหลือแต่ตัวสติคือตัวรู้เฉยๆ คือมันตัวนั้นที่เข้านิพพาน มันถามคำว่ากาลเวลากับศาสนาพุทธเนี่ย <coughs> ทุกอย่างมีเวลาเหมือนในศาสนาพุทธมีแต่นิพพานนั้นไม่มีเวลา สวรรค์ชั้นนิพพานสวรรค์ไม่มีนะครับชั้นนิพพานมีนิพพานมี31ชั้น มนุษย์เราอยู่ชั้นที่5ซึ่งมีลิฟต์พิเศษตัวหนึ่งสามารถจากมนุษย์เนี่ยขึ้นไปนิพพานเลยอย่างหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านสำเร็จนะ ส่วนถ้าเราปฏิบัติไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็ขึ้นสวรรค์ไปชั้น1ชั้น2ชั้น3ไปเรื่อยจนทั้งไปจากเทวดาขึ้นไปชั้นพรหมจากพรหมไปรูปพรหมอรูปพรหมจากรูปพรหมก็ขึ้นไปอีกจากพรหมนี่เจอคิดมากอะไรมากก็ม้วนตัวลงมาเกิดมนุษย์ใหม่ก็เป็นไปได้ก็คือตกสวรรค์เทวดาตกสวรรค์ตกพรหม มีหมดนะครับ มีแต่นิพพานเท่านั้นนะที่ไม่มีเวลานะไม่ใช่เหนือกาลเวลานะไม่มีเวลา ในการ จำกัดของเอกภพทั้งหมดเอกภพก็มีเวลานะนิพพานไม่มีเวลา มันเล่าแล้วมัน ต้องเป็นคำถามที่ว่า specific อ่ะ คือเจาะจงมากและจะตอบได้เคลียร์ถามแบบนี้ตอบยาก เกี่ยวกับกาลเวลาและศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาเดียวที่ไม่มีเวลานะศาสนาอื่นไม่มีเวลาหมด ศาสนาพุทธเป็นศาสนาเดียวนะฮะ คุณวินวันเรียนถามคุณบรรพตหน่อยครับผมเป็นคนเท้าเหม็นมากวิธีรักษาคุณก็เอาน้ำส้มสายชูกลั่น น้ำส้มสายชูกลั่นผสมกับน้ำเปล่าใส่เกลือแล้วก็แช่มันก็หายแช่บ่อยๆหายเองกิตติพิว ผมขอสนับสนุนความคิดของสอ.ภคินเป็นเรื่องจริง ความรู้ที่อาเหล่าโกให้มาตลอดหาซื้อไม่ได้ครับล่าสุดอาเหล่าโกติงช่องทีวีแดงไม่ควรมี รีร้อนออกมาตอนนี้ผมเห็นด้วย 100% ครับ เด็กท่าทรายแวนแวนครับขอถามคุณลุงว่าผู้ชายต่างชาติมารักผู้หญิงคนไทยเขาจริงใจทุกคนหรือเปล่าครับขอบคุณครับ แม่เด็กท่าทรายเนี่ยคำถามคุณเนี่ยสุดยอดเป็นคำถามที่ดีมาก ความรักหน้าตาไงผมถามแค่เนี้ย ลุงถามความรักหน้าตาไงเด็กแวน คุณตอบเป็นหน้าตาเป็นไงเจอตัวความรักจับมาให้ลุงดูหน่อย ถ้าเราไม่รู้ว่าความรักหน้าตาไงเราถามว่า แล้วผู้ชายต่างชาติมารักผู้หญิงก็เดินเวลานี้ไปแถวหนองคาย ทำไมต้องหนองคายแถวเนี้ยแถวอีสานเนี่ย ถามว่าถามเด็กสาวโตขึ้นอยากเป็นอะไรบอกอยากมีผัวฝรั่งแล้วทำไง แล้วผัวฝรั่งอยากมีเมียไทยอยากมีผมยกตัวอย่างมาบอกว่าอะไร ไอ้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยทำงานก็มาจบตาย อะไรมีเกษียณพอเกษียณมาเนี่ยมีเงินเก็บอยู่ประมาณ30 ล้าน30 ล้านนะ เอาไปมีเมียฝรั่งคนหนึ่ง เมียสาวเนี่ยยากมันไม่ได้กับคุณแน่อะไอ้เมียก็แก่หน่อยอะ ผิดอะไรที่อะไรหน่อยแม่งฟ้องร้องอ้าวมึงเลี้ยงลูกมันทิพหายเจ๊กระโบงหมด เพราะไอ้พวกที่เกษียณจากสวิตเซอร์แลนด์จากเยอรมันมีเงิน30 ล้านเนี่ย แล้วมันอยู่กับมันอยู่กับมันจ้างคนใช้ก็ไม่ได้ไม่มีตังค์เพราะค่าใช้จ่ายแม่งสูงมันมาอยู่หนองคายเว้ย อยู่หนองคาย30 ล้าน มันก็วางไว้ใช้เดือนหนึ่งประมาณ50,000ปีหนึ่งก็600,000ปีหนึ่ง600,000นะ10 ปีก็6 ล้าน ใช่ไหม10 ปี6 ล้านมันอยู่ได้50 ปี มาอายุ60มันอยู่50 ปี110มันอยู่ไม่ถึงก็ไม่ตายหาก่อน แล้วมันยังมีอะไรมันยังมีผลประโยชน์งอกเงยอ่ะมันไปซื้อนู่นซื้อนี่ อะไรเยอะแยะ พอมาปุ๊บ ดีตรงไหนดีก็ผู้หญิงที่ได้ผู้หญิง20 กว่าอยู่กับป๋าไหมโอเค ผมถามง่ายๆ ไอ้ที่โกเราอายุ20สมมติอายุ20ผู้หญิงอายุ20มีแฟนอายุ20ที่โกด้วยกันไปเดินห้าง ไอ้แฟนก็ไม่มีตังค์พูดถึงคนไม่มีตังค์ทำหากินนะ มันก็ไปเดินห้างไอ้คนขายของในห้างมันก็ ชักเข้าชักออกมันก็รู้มันก็ดูออกว่าไอ้พวกนี้มันไม่ซื้อจริงเพราะมันไม่มีตังค์ทั้งคู่ มันก็ไม่เคยมาดูแล take care ไอ้คู่นี้ก็ ซื้อไอ้เมียผู้หญิงก็ซื้อไอ้ผู้ชายบอกแม่ไอ้ตั๊กเดี๋ยวจะได้ออกแล้วซื้อมันก็ชักเข้าชักออกไอ้คนขายมันก็ไม่อยากดูแลเพราะมันก็รู้กูขายไม่ได้ กลับกัน เนี่ยผู้หญิงคนนี้20ไปไกลบรรพตง่ายบรรพต60 กว่าเว้ย บุคลิกดีท่าทางดี ผมมาปุ๊บ อ่ะ ไอ้นี่เห็นปุ๊บไอ้คนขายปุ๊บหวัดดีครับป๋า ไอ้ผู้หญิงอายุ20 กว่าจะดีบนู่นดูเอาเลยครับเชิญลองเลยครับดูแลดีสุดชีวิตไอ้ผู้หญิงมันเกิดความรู้สึกเกิดขึ้นไง เฮ้ยกูมาไอ้แก่แม่งดีกว่าไอ้เฒ่าหูพญานาคแม่งลายเว้ยมันกูมามันมาปุ๊บแม่งไอ้ยี่เขาดูแลกูไปเข้าร้านอาหารญี่ปุ่น มันปุ๊บกูไอ้วะเซ่มึงก็เสทั้งปีแม่งตะโกนพอมาทางนั้นก็อะไรมานั่ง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 ไอ้นี่ไปกับที่โกแม่งก่อนเข้าไปก็ดูเมนูหน้าร้านก่อนพลิกไปพลิกมาแม่งเอากระดาษจดบวกบวกลบเลขแต่แดกนี่ไม่ดีบอกไปก่อนเลยไปแดกแม่งโดนเน่ากับกูดีกว่า เหมือนกันหมดนี่คือทฤษฎีที่ว่า สุดท้ายฝรั่งบอก ที่ไหนดีเมืองไทยดีที่สุดเพราะอะไร แต่งลูกสาวได้ทั้งผัวทั้งจะพ่อแม่หมดเลยพี่น้องแม่ได้ทั้งตระกูลแม่มา100,000อ่ะกูให้มึง50,000เดือนทั้งบ้านเลย แม่งทำหมดตัวเองแม่งอยากจะกินอะไรแม่งบอกตะโกนแหกปากนอนอยู่เตียงแหกปากทีเดียวไอ้แม่ยายเอ้ยไอ้พ่อตาเอ้ยแม่งปั่นมอเตอร์ไซค์ไปซื้อมาให้ไปเมียก็ทำกลางคืนเนเลิฟเมียก็แม่งสุดชีวิตมึงเอาแบบไหนบอกกูมาเพราะอะไรเพราะเงินเองครับเงินนะครับ ที่ดีที่สุดคืออะไรวะ คือเวลามันป่วยมันแก่ไอ้นี่ดูแลสุดชีวิตเพราะเงินอยู่กับมัน เงินอยู่กับมันแล้วแม่งเป็นรายได้ที่เข้าประเทศเนี่ยมหาศาลท่านรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวแบบนี้ไอ้อย่างนี้เขาเรียกโฮมสเตย์ไอ้นี่เขาไม่เรียกโฮมสเตย์เขาเรียกว่า wife stay อยู่กับเมียเลย เราเรียกไงเนี่ย wife stay อ่ะเนี่ย ถ้าจะใช้คำว่า spouse stay มันก็ไม่ มันไม่มันเอา wife stay เลยคืออยู่กับเมียเมียเด็กอ่ะคือจะไม่ต้องมี young wife stay ก็มีความสุขผู้หญิงก็มีความสุขส่วนในผู้ชายเมื่อตายหาตายเร็วตายช้าหรือมึงตายเร็วกูไปหาผัวใหม่ก็แค่นั้นจบมึงก็ทิ้งเงินมาให้กูทั้งก้อนแต่ผู้ชาย30 ล้านได้ใช้ 5-60 ปีก็ไม่หมดแต่ถ้ามันอยู่บ้านมัน5 ปีหมดอย่างเงี้ยมันก็ไม่เอาดิ แล้วไอ้เงินที่มันขนมาที่30 ล้านเนี่ยมันมาที่พันคนมันคุณก็มันคูณที่30,000 ล้านไม่เข้าประเทศไทยปุ๊บไปอยู่หนองคาย ผมไม่แปลกใจนะ ว่าทำไมมันชอบหนองคายนี้ ท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่าหนองคายเนี่ยเป็นจังหวัดที่น่าอยู่อันดับหนึ่งของอันดับที่5ของโลกอันดับที่5ของโลกทำไมอันดับที่5ของโลก1ปลอดภัย2บรรยากาศดีสภาพแวดล้อมดี ค่าใช้จ่ายถูก แล้วมีอะไรอันนึงเลยอันดับ5ของโลกหนองคายเราเนี่ยไปคายหนองไปคายหนองที่หนองคายเนี่ยแล้ววันนี้คุยเรื่องนี้ยาวแต่อยากให้รู้ว่า ชีวิตจริงก็คือชีวิตจริงนะ เรา ไอ้ความรักที่คนธรรมดาทั่วไปโอเคเราเข้าใจ ผมมีเมียหลวงอ่ะเมียหลวงก็รายได้ดีแล้วก็อยู่จนเฒ่าถึงแก่นั่นก็อีกแบบนึงแต่ถ้าอีกระบบหนึ่งระบบนี้ก็อีกระบบหนึ่งแล้วก็มีระบบอีก ไอ้ญี่ปุ่นแม่งมันซื้อคอนโดเต็มไปหมดเลยกวาดซื้อคอนโดแม่งแต่เอกมัยตั้งแต่ซอยนานาแม่งยันจะถึงเอกมัยอ่ะเวลานี้เพราะอะไร กูซื้อคอนโดกูเป็นเจ้าของได้ เอาปีนึงกูมาพักนะกูแก่ตัวกูมาพักเมืองไทยกูใช้ค่าใช้จ่ายน้อยกูก็มาดูแลศูนย์พยาบาลที่เชียงใหม่เชียงรายศูนย์พยาบาลญี่ปุ่นเพียบไปหมดแต่ตอนนี้หนีหมดแล้วเพราะไอ้ตาที่เลทำแล้วชิบหายหมดเลย ไม่เปิดนะครับอีกหน่อยวันหนึ่งนายกปูกลับมันไปเปิดสิศูนย์พยาบาลเชียงใหม่เชียงรายให้คนญี่ปุ่นอยู่ ญี่ปุ่นมันอยู่ happy มาเดือน 3-4 หมื่นมันโอ้โห take care สุดชีวิตมันอยู่บ้านมันอยู่ได้ที่ไหนล่ะ300,000นี่อยู่ไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่เมืองไทยมีเราเมืองไทยเราคนไทยเราว่า กูว่าจะทำรัฐประหารรัฐประหารเอาละครับวันนี้เราคุยถึง opportunity danger and opportunity หวยจี้ เหวยจีก็หลานตาแจ้ก็บอกว่า เหวยจีก็คือopportunity กีหวยกับบุยเยี่ยม กีหวยนั่นก็คือ opportunity บุยเยี่ยมคือ อันตราย คือเอาความอันตรายขึ้นมาเป็นโอกาสที่นายกทักษิณเขียนสองคำนี้ว่าเหวยจีโดยคนสิงคโปร์คนเขียนบนโต๊ะอาหาร วันก่อนก็มีคุณท่านหนึ่งก็เป็นแฟนคลับตัวยงคุณพอล เขาก็เอาเพลง Those Were the Days ของMary Hopkins สมัยก่อนซึ่งผมไม่รู้เขาเกี่ยวอะไรแอนโทนีฮอปกินขึ้นมานะ ก็เพลงนี้ดังมากเลยสมัย40 กว่าปีแล้วเนี่ยเพลง Those Were the Days เพราะว่า สมัยนั้น คือพูดนะว่า Those Were the Days สมัยนั้นดีจริง มีความสุขจริงอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เราก็จะพูดบอกว่า อันนั้น those were the days ใช่ไหม แล้วก็บอกว่า this will be our days สิ่งเหล่านี้อีกหน่อยก็จะกลายเป็นวันของเราคือวันที่ดีจริงอ่ะ We are looking forward to these days เราก็ มองไปข้างหน้าเพื่อใฝ่ฝันหาถึงวันเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นในสมัยนายกปูกลับมาใหม่ วันนี้เพลงที่จะให้เลยก็เพลงที่ชื่อว่าThose Were the Days by Mary Poppins Mary Hopkins ไม่ใช่ Mary Poppins Mary Hopkins ก็จะบอกกับสาวๆทั้งหลายว่า ความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้นะ แต่ว่ามันมีความลึกลับในตัวมันเองอะ <coughs> คุณจะทะเลาะกัน คุณอาจจะไม่รู้สึกถึงความรักเลยก็ได้ แต่พอคุณ มีปัญหาทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ จิตคุณก็ตก บางทีอยู่ๆคิดไปคิดมาทำอะไรก็ไม่ถูก อย่างผมกิ๊กเกิ๊กมันหักอกผมทำให้ผมไม่สบายใจผมมาทำบรรพตผมก็ทำออกมาแล้วบรรพตมันก็ฟังตัวไอ้บรรพตมาฟังเองรู้สึกแปลกๆว่ามึงเป็นเหี้ยหรือมึงเปล่าเลยจิตมันตกจิตมันตก จิตมันตกเพราะอะไรเพราะเวลาจิตตกเวลาจะทำบรรพตจิตมันก็สติก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเพราะถึงต้องมีสติจับจิตตลอดไง จับจิตไม่ให้มันตกมันจะได้ทำบรรพตออกมาได้ เอาละครับวันนี้ก็ชั่วโมงครึ่งพอกับเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะไป กินข้าวแล้วไปเดินเล่นแล้วก็เพลงก็ มัน Those Were the Days by Mary Hopkins ผมก็อยากจะให้มันบอกว่าอีกหน่อยเราคงมี These will be our days by นายกปูมึง ก็โอเคครับแล้วก็ฟังนะครับเพลงท่านร้องอ๋อนะครับ Those Were the Days by Mary Hopkins ก็ see you and see you แล้วขอบคุณที่ฟังสวัสดีครับ